นี่คือเราเฟนเดอร์และนี่ก็คือ
ฟุตจาก Plantyplenty ค่ะ
พุทธกับเราเจอกันในค่าย iCreator Camp
Creator เราพูดพร้อมกันปะ <laughs> สองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่
โอเค
เราเจอกันเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว แล้วคือปกติเฟนเดอร์เป็นคนที่แบบถ่ายภาพใช่ป่ะ แต่ก็ช่างสังเกตอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยสังเกตระดับเลเวลนี้เลย เลเวลสายตาข้างล่าง พุทธทำให้เราแบบมาสนใจสิ่งเหล่านี้ เออ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
สวนเบญจกิติค่ะ ก็เราจะมาพาเฟนเดอร์มาสำรวจตั้งแต่พื้นดินยันรังนก
เออ
ดีไหม
ก็คือง่ายๆว่าวันนี้เราจะสังเกตระบบนิเวศของสวน่เบญจกิติปาร์คกัน
ใช
ก็วันนี้เฟนเดอร์มากับเลนส์ที่ได้มาจาก iCreator Camp นะคะ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สี่ Macro คุณรู้ป่ะปกติแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะมีเลนส์เลนส์ macro มันจะมีหลายช่วงมากแบบร้อยห้าแปดแบบหลายหลายช่วงอ่ะ แต่เราไม่เคยเจอแบบ macro เจ็ดสิบสองร้อยเลยวันนี้เราก็เลยจะลองเอา macro เจ็ดสิบสองร้อยมาใช้กันนะคะ แล้วก็ เอฟ สี่ วันนี้น้องพุทธก็จะพาไปแบบไปตะลอนดูว่าที่เนี่ยมีมีสัตว์ที่ไหนบ้าง มีดินอะไรบ้างเออ
มี มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ว่าเราไม่รู้นะว่าไมโครเจ็ดสิบสองร้อยคืออะไร เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าแบบรูปมันจะออกมาเป็นยังไง ได้ไหม
เออเราก็ไปดูพร้อมกัน โอเค
ได้
ไปค่ะ
โอเค ไปค่ะ ตอนนี้มีกล้องอยู่สามตัวนะคะ กล้องหนึ่งสองนก กล้องหนึ่งสองคนสองคน แล้วก็อีกกล้องหนึ่งก็สองคนสองคน
ส่องตัวเอง <laughs> สองคนสองคนที่กำลังดูนกสองตัว
คือตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ว่าไอตัวดำเนี้ยมันใช่อีกาไหม
ที่กำลัง
แต่ว่าขอยืนยันว่ามันไม่ใช่ ขามันแดงมันคือพิราบหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
เราว่ามันพิราบนะ
เออ ใครรู้ ใครรู้คอมเมนต์มาไหม
ทุกคนมันคือพิราบไหม แต่ว่าพิราบมีหลายสีใช่ไหมคะ แบบเราเคยเห็นสีดำ
เนี่ย
สีขาว สีน้ำตาลอะไรเงี้ย
โอ้ดูดิ ดูดิ นี่ดูเลนส์ตัวนี้กับกล้องเห็นปะเห็นปะพุทธเห็นปะ
อันนี้แบบ เห็นน่าจะเป็นแบบ
เห็นปะมันโฟกัสตาเห็นไหม
เออ จริงด้วย
เฮ้ยเห็นปะมันเข้าตาเล็กๆ เล็กมาก มันยังเข้าเลย
เห็นยันขี้เรื้อนเลยอะ
เออแค่นี้คิดเลนส์ Sony มันดีจริงเออ Sony เจ็ดสิบสองร้อย
อืม
เอฟ สี่ นะคะ macro ถ่ายได้นี่
อืม
แล้วก็ถ่ายนกได้
รู้ไหมมาโคคืออะไร
ถ่ายได้ทุกอย่าง
ไม่รู้เหมือนกัน
macro คือ macro คือจริงๆเราต้องมองนี่
โอเค
ร้อนจังเลย macro คือการที่เราถ่ายอะไรแบบที่มันเล็กๆ detail เล็กๆ เห็นรายละเอียดภาพชัดๆอ่ะ อันนี้คือ macro ถ่ายใกล้ๆอะไรเงี้ย
อืม
อย่างเนี้ยเรานกอยู่ตรงนี้นะ ดูทุกคนดูนกอยู่ต้นนี้ ต้นเนี้ย เออแต่คือเราถ่ายรูปมาให้ใกล้แบบนี้เลย เห็นปะ
นี่เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู
เออนี่เห็นปะใกล้มาก
ว่าแบบ
ดูกัน สรุปมันเป็น
เราว่ามันพิราบพิราบกดหนึ่งไม่ใช่พิราบกดสอง อีกากดสาม เราจะพามาดูสิ่งมีชีวิตในดินกัน เฮ้ยนี่หนึ่งสิ่ง
ถ่ายรูปชัดไม่ชัดมันดูที่ตา
อ่าฮะ
แล้วในการที่เราอะโฟกัสตาแบบกล้องมันคำนวณตาได้เองเลยอะโดยที่เราก็จะต้องไม่ต้องแบบ คือยังไงเดี๋ยวเราก็แค่กดปุ๊บมันถ่ายให้เลยอะเหมือนเราไม่ต้องมาคิดมากเราแค่กล้องมันฉลาดแบบคิดการโฟกัสให้เราเลยนึกออกปะ
คือแบบว่าสมมติมันโฟกัสตาทุกอย่างก็แปลว่า
แล้วมันเข้าคือเวลาเราเราเรียกว่าโฟกัสเข้าไม่เข้าคือเราเรียกว่าเราโฟกัสตา
ตา
เออเวลาเราถ้าโฟกัสแล้วตาชัดเนี่ยแปลว่าโฟกัสเข้าเออ
อ๋อโอเค
แล้วเทคโนโลยีที่มันมีก็คือในใน Sony มันมีทั้งโฟกัสหน้าคน สัตว์แมลงใช่ปะแล้วก็มีรถไฟแล้วเครื่องบินเนาะคือมัน
อืม อ๋อมีผีเสื้อด้วยจำได้เออเออ
ใช่มีผีเสื้อด้วยคือของพวกเนี้ยมันมันทำให้เห็นถึงความแบบ ว่ากล้องมันมีเทคโนโลยีในการโฟกัสแม้กระทั่งไม่ไม่ได้แค่สิ่งมีชีวิตคือมนุษย์ก็คือมีทั้งแมลงสัตว์แมวหมานะโฟกัสได้ด้วย
อ่า
ไอ้อย่างเงี้ยถ้านกอยู่นิ่งๆอ่ะมันยังไม่เห็นความต่างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ถ่ายพวกแบบหมาหรือแมวอ่ะแล้วมันวิ่งเร็วๆอ่ะแล้วถ้ากล้องมันฉลาดในการที่โฟกัสตาให้ได้เร็วอ่ะมันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาแบบ
ที่มันวิ่งใช่ป่ะ
คือทุกอย่างมันเร็วนึกออกปะมันต้องแบบกล้องมันต้องไปไปจับตาให้ก่อนแล้วแบบกดเราเราแค่กด มันถึงจะไม่โมไม่พลาดสัก moment ที่สำคัญเลยนึกออกปะ
อ๋อ
คุณบอกว่าต้องเดินระวังเพราะเราจะเหยียบน้องตายน้องอยู่นี่
เกือบเหยียบแล้วน้องข้ามถนนอยู่
เออแล้วเธอเห็นได้ยังไงอ่ะมันไม่มีเสียงด้วยอ่ะ
มองต่ำไง
เออเธอเป็นคนแบบมองโลกในแง่แบบนี้นะในแบบ สิ่งมีชีวิต detail เล็กๆอ่ะ เนี่ย มันดอกมันจริงๆปะ
นี่ต้อยติ่ง ใช่ป่าวะ
เชื่อนะ
น่าจะต้อยติ่ง
ต้อยติ่ง
คิดว่านะ
ต้อยติ่งคืออะไรอ่ะ
ต้อยติ่งคือเคยเล่นเม็ดปอแปะป่ะตอนเด็กๆอ่ะ
ฮะ
ที่แบบว่าที่ โยนลงน้ำปุ๊บมันจะแบบแปะ
แปะอ๋อที่มันแบบสีสีสีน้ำตาลน้ำตาลเหรอ
เออนี่แหละ ใช่แต่ว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าต้อยติ่งหรือเปล่านะแต่คิดว่าใช่ แล้วพวกนี้ก็แบบดอกหญ้าปกติ
ดูสิ
กิ้งกือตัวเบลอ
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่จริงใหญ่มาก เฮ้ย โคตรใหญ่ แม่เจ้า
อันนี้ต้นยอ เคยกินไหมห่อหมกใบยอ
อ่า
เคยกินปะไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไม่กินห่อหมก
อ๋อ นั่นแหละมันจะใส่ใบนี้แหละ แล้วเห็นลูกไหม ถ้ามีลูกสุกนะ อยากให้ เห็นปะ
เห็นเห็นลูกมัน
ลูกเนี้ยเหม็นโคตร
ลูกมัน ลูกมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนชิเมโจได้อะเคยดูป่ะตอนเด็กอะ
หนอนหรอไม่เห็นเหมือนเลย
เออโฆษณาชิเมโจได้เหมือนออกให้ดูให้ดู มา
แพ้ไหม
ก็บอกว่าถ้าแบบถ้า ถ้าต้องมีคนตายก็ให้เพื่อนลองไปก่อน แปะกี่โมง ทำบ้างทำคืน ไม่เห็นแปะเลย
อุ้ยเหี้ยแป้แล้วนะไง
อุ้ย เราจะให้ดูสิ่งมหัศจรรย์ของที่นี่
สวยมาก
ทัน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 
แก
สวยเนาะ
มันสวยมากเลยอ่ะ
ต้นอะไรรู้ปะ
ดูกิ่งก้านมาดิ ไม่รู้อ่ะ เนี่ยอยากรู้มากเลยว่าต้นแบบนี้มันคือต้นอะไรที่แบบกิ่งก้านมันเป็นเป็นอย่างเงี้ย สวยมาก
สวยใช่มุมแบบ ไปนั่งกันหน่อยอะไรเงี้ยยิ่งดีเลย ตอนนี้เลย ตอนนี้เราดูเหนื่อยมากแล้วนะคะพุทธจะนั่งฟังเสียง ต้นไม้ใบหญ้า
พาเฟนเดอร์มานั่งเงียบๆฟังเสียงลม
อืม
แล้วก็เสียงนก
อืม ซึ่งมันดีนะจริงๆแล้วแบบเราควรจะปล่อยให้ชีวิตแบบ ช้าแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยถึงมันจะวุ่นวายก็ตามนะ
เราว่าแบบมันเงียบขนาดเรานั่งสมาธิได้เลยนะ เป็น เรียกว่าป่าใจกลางเมือง
อืม สวนเบญจกิติอันนี้เฟสสองที่เรามากัน ตอนเช้าคนมาวิ่งกันเยอะ
ดีมากเลยเพราะตอนนั้นเรามาตอนเย็นแล้วแบบเสียงมันก็ค่อนข้างดังตอนนี้เงียบมากเลยอะ
เออตอนนี้เงียบจริงไม่มีคนมามันร้อนไง เราสองคนก็แบบซ่ามัน มองอะไรอะมองว่า
เปล่าอยากให้ดูว่าแบบอันนี้มีรังนก
เออเออเห็นนะตรงนั้นอะ
เห็นปะ มันจะมี
ตรงนู้นเราเห็นหลังนู้นนะเธอเห็นหลังไหนอะ
ทางนั้นแหละ เป็นไงบ้าง
โอเคนะ
ชอบปะ
ชอบ ชอบ เพิ่งเคยรู้สึกว่า เพิ่งเคยแบบมากอดต้นไม้ หรือว่าแบบมานั่งดูอะไรแบบเล็กๆ เห็นแมงมุมบนแบบเห็นน้ำบนแมงมุม เออ มันแบบมันเป็น detail น่ารักจริงๆเออ
เออ
thank you นะที่พามา
ดีดีมาก รู้สึกว่าแบบเวลามาคนเดียวใช่ปะอยากเก็บภาพเหมือนกันนะแต่กล้องมันไม่ชัดอะ
เดี๋ยวเราจะได้เพจของเราไปใช้ เออ
แบบทุกคนรอดูนะแบบว่าเราเห็นในกล้องโคตรสวยแบบ เออมันมีการมีกล้องมันดีอย่างเงี้ย
การมีกล้องที่ถ่ายแบบ macro แล้วมันช่างตอบโจทย์ของเธอมากๆเลย
ใช่
นี่ให้ดู เธอดู
เดี๋ยวเรา insert รูปไปด้วยใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยว insert รูป อยากเห็นสีหน้าเธอตอนเธอดูไอ้มดเอ็กอะ เมื่อกี้ไม่ยอมให้ดู นี่ไม่เท่าไหร่ใช่ปะ แต่เธอดูมดเอ็ก <laughs> มดเอ็กปะ
โอ้
เธอว่าเหมือนมดเอ็กปะ
เหมือนแต่สวยมากเลยอ่ะขอ
ใช่แบบมันต้องแบบ
ดูหน่อย
เห็นปะ
โหทุกคนสวยมาก
นี่นี่แบบเดี๋ยวบางอันเราอาจจะต้อง crop เพราะว่าระยะมันเข้าไม่ถึง นี่เรามีถ่ายปลา มีผีเสื้อด้วยวันเนี้ยผีเสื้อสวยเนาะ
แมลงปอ
อ๋อเหรอเออแมลงแมลงปอสวยเนาะ
<laughs> เล่นมุกเล่นมุก
ไม่ได้ไม่ได้มุกจริงของจริงของจริง
อ๋อจริงใช่ปะ นี่ไงเป็นไงวันนี้เธอได้รู้จักสัตว์ขึ้น
เยอะ
เยอะขึ้นใช่ปะ
เยอะเพิ่งเคยเห็นกิ้งกือตัวใหญ่ๆแบบใหญ่ใหญ่มาก
เห็นตะเข็บด้วย
ตะเข็บด้วยเพิ่งรู้ว่ามันเป็นหญ้ากับกิ้งกือคือแถวบ้านไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบนี้ไม่ค่อยรู้ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องแบบ
ใช่ไหม ไปดูในเพจได้นะคะ Planty Plenty
พวกนี้ เลย ก็ให้เพื่อนฝาก Instagram เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ทำ Instagram ชื่อว่า plantyplenty ยี่สิบสาม นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับ ห้องเรียนธรรมชาติที่จะมีเรื่องแมลง เรื่องดิน เรื่องระบบนิเวศอะไรเงี้ย ก็จะมีมาเรื่อยๆ แล้วก็จะแบบเอาของธรรมชาติมาคราฟเป็นสิ่งใหม่
อันนี้เขาก็ทำเองนะจาก
ๆ ไม่ได้ทำเองค่ะ แต่ว่าแบบ มีคนเออเป็นงานฝีมือจากตำบลโคกช้างจังหวัดสุพรรณ
อ่าจากอะไรนะ
จากผักตบชวาที่ลอยอยู่ในคลอง
อืม อืม
มหัศจรรย์มันนี่ก็ผักตบชวา ก็คืองานฝีมือคนไทย
น่ารักนะดูแข็งแรงมากด้วย
อ่า แข็งแรงมาก
จริงเนี่ยดูใส่ของแบบ
ของ ของหนักมากแล้วในนี้มีขวดน้ำ มีเสื้อเสื้อกันฝน power bank ต่างๆเยอะแยะมาก
สุดยอด ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าอยากให้เราสองคนพาไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างนี้ได้เลยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี คุณเพื่อนนะแล้วก็ Facebook เขาไปด้วยนะแล้วคุณจะรักธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเออ
เรา